วันนี้ก็อยู่กับ genji kung แล้ว ก็วันนี้มีคนมาขอกันว่า ขอ hack เกมคอมซอมบี้ฮะ อันนึงขอปิดเสียงแท็บก่อน โอเค ขั้นแรก เออก็ อันจริงต้องอันจริงก็เข้านี่นะ YouTube เข้า YouTube ก่อน หรือไม่ใครอยากพิมพ์เองก็พิมพ์เลย แต่ตามที่ต้องการ แต่ผมผมดูก่อนเออกดผิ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 ด เข้า เขียนว่า hack เออ แบบนะ ต้อง หนูรู้ด้วยปะ แหมต้องเขียนเต็ม เขียนอย่างนี้ไม่ได้ต้องเขียนว่า มันจะเขียนว่าคำว่า call นี่ฮะแต่เราก็จะมีคำชื่อนี้ จะมีคำว่า โอ้ นี่ฮะ no root hack call of mini zombie ฮะ จากนั้นให้กดที่ คุณจะเลือก God Mode หรือ God Mode and God Mode and เอ็กซ์ พี Multiplayer เอ้ย อะไรวะ อ่านว่าอะไรไม่รู้ บอก damage นะ damage ก็จะแรง อันนี้ก็จะมีเงินกับเพชรนะ พอกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีคำว่าเนี่ย อย่าง ต้อง ต้องโหลดของเกมคอมซอมบี้มาด้วยนะ ถ้าเกิดไม่โหลดก็ใช้ไม่ได้นะ เออ เป็นไรอะ่ะ โอ้เฮ้ย โอ้ damage เอานะ เข้าใหม่ เนี่ยจะเขียนว่า call mini new แต่ของผมแต่ในเครื่องโทรศัพท์แบบ new save อะ กดดาวน์โหลดมาเลยนะ กดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เออ ก็เข้าที่ไฟล์ส่วนตัวนะ แต่นี่ผมไม่ได้โหลดนะ เดี๋ยวความพอเตเดี๋ยว ที่เกียจโหลด เข้าดาวน์โหลด จากนั้นมันก็จะมีคำว่า เออ แบบเนี้ย มันก็จะมีคำว่า เออ คอมซอมบี้ Call of Mini New Save แบบเกี้ให้กดคัดลอก จากนั้นเข้าไปที่ Android เนี่ย Android Data แต่แล้วก็เหลือ com dot tiny game คอมซอมบี้เข้าไป เดี๋ยวต้องเดี๋ยวทำให้ดูในแท็บแล้วนะ ออกจากแท็บก่อน เข้ากล้องให้ดูก่อน เอ่อแป๊บนะ โอ้ยปิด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  ไม่ให้ไม่ให้นั้นโอเค โอเคละก็จะเป็นลักษณะตรงนี้ ก็จะต้องโหลดอันนี้มาก่อน คอมซอมบี้ จากนั้นให้คุณ เอ่อ ห้องแหลกแก้ว ไม่ใช่เกมนี้ ออกก่อน โอเค อืม อืม พอคุณโหลดเสร็จมาปุ๊บนะ โอ้ย โอเค โหลดเสร็จแล้วปุ๊บ เข้าไฟล์ต่อตัว เข้า เอส ดี card จากนั้นก็เข้า จากนั้นก็เข้าอันนี้ สอบใครเป็น Android นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ เข้าแล้ว เนี่ย ก็จะมี Call Mini New Save ฮะ ให้ คุณกดคัดลอกนะ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูฮะ อ้าวกดผิดกดผิดมันเกมแฮกเกอร์ ผิดอีกแล้วแป๊บนะ ให้กดติ๊กถูกนะ ถ้าเกิดใครใครเป็นมันผมนะ กดติ๊กถูกก็ ก็จะเห็นนั่นนี่นะ ตรงนี้ ให้กด กดเข้าไปละ กดเสร็จปุ๊บ โอ้อันนี้ซุปมัน เสร็จปุ๊บแป๊บนึงเนี้ย เสร็จปุ๊บนะให้เข้า ให้เลื่อนไปที่ เออ เลยเลยเลย เนี่ย Android ต้องเป็น A ตัวใหญ่นะ ถ้าเกิด A ตัวเล็กมันจะไม่ได้นะ อ๋อเข้าผิด แต่นะ อืม ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย เอ้ย กดผิดอีกแล้ว เนี่ย เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นอย่างเงี้ยปั๊ม หาจากก่อน ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ให้เข้า Data ไปก่อน จากนั้นมันก็จะเป็น จากนั้นก็มันก็จะเขียนว่า อันนี้ต้อง ก็กดเข้าอ๋อไม่ใช่ อันนี้มันภาคสอง มันจะเขียนว่าคอมที่ในเกม Call of Mini Android นะ ให้เข้าไป เข้าเข้าไฟ จากนั้นมันก็จะมีอันอันเก่าใช่ไหมให้คุณกดลบแล้วนะ คุณก็วาง โอเค แค่นี้แหละ จากนั้นอ้อก่อนอื่นเลย ต้องโหลดเกมมาด้วยนะ สำหรับแค่นี้บ๊ายบาย